ครับ สวัสดีครับ ก็มา ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ เทคนิคการใช้งาน dongle เพื่อจบงานหน้าร้านนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับ ก็จะมาปลดในส่วนของรหัสหน้าจอนะครับ จะเป็น vivo วาย ห้าสิบ นะครับ ติดติดล็อกรหัสหน้าจอแบบนี้นะครับ ลืมรหัสหน้าจอนั่นเองนะครับ ในส่วนของ เบื้องต้นนะครับ ก่อนที่เราจะทำการปลดล็อกรหัสหน้าจอแน่นอน เราต้องเช็คชื่อรุ่นให้เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะมีคลิปนะครับ วิธีการเช็คชื่อรุ่นไว้ท้ายคลิปตรงนี้นะครับ สามารถเข้าไปเช็คชื่อรุ่นก่อนนะครับ แล้วก็อันดับต่อมานะครับ หลังจากเราทราบชื่อรุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นำชื่อรุ่นเนี่ยไปค้นหาที่ Google ได้เลยนะครับผม ก็ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ vivo วาย ห้าสิบ นะครับ เว็บไซต์ที่ผมจะดูข่าวสารก็คือสยามโฟนนะครับ ดูสเปคมันนะครับ ก็แน่นอนนะครับกับเว็บสยามโฟนก็จะบอกว่าเป็น ซี พี ยู Qualcomm นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ซี พี ยู Qualcomm นะครับ เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของรุ่นใหม่ๆนะครับจำเป็นจะต้องแกะเครื่องเพื่อจิ้ม Test Point เราก็ ไปค้นหาที่คำว่า Test Point ตรงนี้นะครับ เลือก vivo ครับ กด Ctrl F ที่แป้นพิมพ์นะครับ ก็เลือกพิมพ์ไป วาย ห้าสิบ นะครับ อ่าก็จะเจอในส่วนของ วาย ห้าสิบ นะครับ จุด Test Point จะอยู่ตรงนี้นะครับ จุดนี้นะครับ อ่าเราก็ต้องแกะเครื่อง ในส่วนของการแกะเครื่องนะครับ พี่ๆที่อยู่ใน support นะครับ หรือพี่ๆที่เป็นช่างนะครับ ยังไม่มีความชำนาญเรื่องของการแกะเครื่อง อ่าว่าเครื่องรุ่นนี้จะต้องแกะจากหน้าจอ แกะจากฝาหลัง ลอกฝาหลัง หรือแกะ body ได้เลยนะครับ ก็สามารถนะครับ inbox เข้ามาสอบถาม อ่า เข้ามาเป็นสมาชิกนะครับ กลุ่มแนะนำการแกะจอฝาหลังนะครับ กลุ่มนี้ก็จะรับเฉพาะช่างมือถือนะครับ ผมก็จะทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับการแกะหรือว่ามีรูปภาพต่างๆนะครับ มีพี่ๆหลายๆท่านเนี่ยช่วยกันอัปเดตข่าวสารตลอดนะครับ ว่ารุ่นไหนจะต้องแกะยังไง มีจุดระมัดระวังตรงไหนนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถเข้ามาดูพอเป็นแนวทางได้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ อย่างรุ่นนี้นะครับ vivo วาย ห้าสิบ นะครับ วาย ห้าสิบ ก็จะต้องแกะนะครับ เดี๋ยวผมแกะเลยแล้วกันนะครับนี่ รอชมครับ สังเกตนะครับ ตรง ต้นชาร์จนะครับ จะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับ เราก็ถอดน็อตตัวนี้เลย ก็แกะได้เลยครับ เนี่ยครับ เวลาแกะออกมาแล้วเรามาระวังเรื่องของ แพรปุ่มโฮมนะครับ ระวังมันขาดนะครับ โอเค อ่า เปิดขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ เรามาดูจุดจ้ำกันก็คือ จะเป็น จุดนี้นะครับ ถอดแพรนี่ออกครับ อ่าครับ จุดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเตรียม แหนบนะครับ ที่เราจะใช้ก็จะเป็นในส่วนของแหนบที่เป็นโลหะนะครับ ใช้แหนบที่เป็นพลาสติกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการจิ้มสองจุดนี้เข้าหากันนะครับ แล้วก็ทำการเสียบสายนะครับ ทีนี้เครื่องเปิดติดเราก็ทำการถอดขั้วแบตเตอรี่เลยครับ ถอดขั้วแบตเตอรี่แบบนี้นะครับ อย่าลืมที่สำคัญนะครับ เปิดตัว Device Manager ขึ้นมาดูควบคู่ด้วยนะครับ ดูที่ตรงคอมพอร์ตนี้ครับ เราก็ทำการ จิ้มสองจุดเข้าหากันครับ
สีบางวัน
ตามด้วยเสียบสายนะครับ หลักการก็คือเราต้องทำการจิ้ม test point ก่อนนะครับ แล้วก็เสียบสายตามนะครับ ก็จะเจอ driver ตรงนี้นะครับ แล้วก็อัปเดต driver ครับ ปั๊บนะครับ ถอดตรงนี้นะครับ ดู driver vivo มีไหมเอ่ย เดี๋ยวผมดู driver แป๊บหนึ่งนะครับ ผมเบาอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วก็จะเจอ driver เป็น Qualcomm คิว ดี Loader เก้าจุดศูนย์แปด ตรงนี้นะครับ ที่สำคัญถ้าจะให้ชัวร์นะครับ ให้เราทำการถอดสายแล้วก็จิ้มอีกใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าเมื่อกี้ ตัวคอมพิวเตอร์ของเรานั้นเพิ่งจะอัปเดต driver นะครับ ให้เราถอดสายแล้วก็จิ้มใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ ได้ได้ driver พร้อมเรียบร้อยแล้วทำการใส่ขั้วแบตเตอรี่กลับเข้าไปครับ หลังจากที่ใส่ขั้วแบตเตอรี่แล้วนะครับ มาดูตัวโปรแกรมกันนะครับ วันนี้ผมก็จะนำเสนอเป็นตัวโปรแกรมอ่า Unlock Tool แล้วกันนะครับ ตัวโปรแกรม Unlock Tool นะครับ เป็นตัวโปรแกรมที่ใช้ username กับ password เพื่อล็อกอินเข้าไปใช้งาน ตัวนี้จำเป็นจะต้อง ซื้อใช้งานนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ inbox เข้ามาสอบถาม ราคาแล้วก็ค่าบริการได้นะครับ หรือท่านใดที่ยังไม่พร้อมเรื่อง เงินทุนนะครับ ก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถาม การปลดออนไลน์ได้นะครับ ตัวนี้ driver ของเราพร้อมแล้วนะครับ มือถือของเราใส่แบตเตอรี่พร้อมแล้ว คลิกไปที่ vivo ครับ เลือก วาย ห้าสิบ ครับ วาย ห้าสิบ นะครับ เป็น Snapdragon นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ เจอแล้วครับ เจอ driver นะครับ ในส่วนของคอม เก้าจุดศูนย์แปด นะครับ กด Factory Reset ครับ อย่าลืมนะครับ ขั้นตอนนี้ให้ใส่ขั้วแบตเตอรี่เข้าไปด้วยนะครับ ตัวโปรแกรมนั้นทำการ format user data erase เอฟ ไอ พี ให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ก็จะรีบูตเครื่องขึ้นมา นี้เลย เรามาดูกันหลังจากเปิดเครื่องขึ้นมาครับ ตัวเครื่องก็จะวิ่งทำการรีเซ็ตนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราก็ถอดสายได้เลยครับ ใส่น็อตฝาหลังรอแล้วกันนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ใส่ ฝาหลังให้เรียบร้อยนะครับ นี้ ผมปลดรหัสเสร็จเรียบร้อยนะครับ รหัสนั้นหลุดเรียบร้อยนะครับ ตั้งค่ากันครับ ข้ามไปได้เลย สังเกตเห็นว่า Wi-Fi นั้นใช้งานได้ตามปกตินะครับ เพราะบางทีเนี่ยตัวโปรแกรมที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ หรือมีบั๊กในส่วนของตัวซอฟต์แวร์นะครับจะทำให้ Wi-Fi นั้นใช้งานไม่ได้นะครับ ต้องทำการแก้ไข แฟลชรอมใหม่นะครับผม อีกครั้งหนึ่งครับ อ่า ในส่วนของตรงนี้นั้นติด Gmail นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการปลด Gmail สักครู่นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ ครับผมได้ทำการปลด Gmail เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนเป็นลงชื่อเข้าใช้งานแล้วนะครับผมตัวนี้ ครับแล้วก็กดข้ามไปได้เลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการปลด ล็อกรหัสหน้าจอนะครับ vivo วาย ห้าสิบ นะครับที่พี่ที่มี dongle ตัวอื่นก็ทำงานเหมือนกันนะครับ สามารถค้นหานะครับการทำงานนะครับ ใน Support ตรงนี้ได้เลยนะครับ กด Ctrl F ครับ พิมพ์รุ่นที่เราต้องการจะค้นหานะครับ อย่างตัวนี้ก็ วาย ห้าสิบ นะครับ วาย ห้าสิบ นะครับ หรือ เอส หนึ่ง Pro เนี่ยผมก็จะมีทำคลิปมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ เกี่ยวกับการใช้งาน dongle ตัวอื่นๆ เช่น เอ็ม อาร์ ที นะครับ ยู เอ็ม ที นะครับ ก็สามารถเข้าไปรับชมได้ครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับ เทคนิคครับ การใช้งาน dongle เพื่อจบงานหน้าร้านนะครับ พี่ๆท่านใดซื้อ dongle มาใช้งานไม่เป็นนะครับ สนใจเข้ากลุ่ม ก็ทัก inbox เข้ามาสอบถามกับ Facebook สมยศวงคงได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก่อนจากกันไป ฝากอย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไม่ต้องกดแชร์ออกไปนอกกลุ่มนะครับ ขอบคุณครับ